สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครเบนนะครับในตำแหน่งของป่านั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทางเบนได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทางเบนนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางเบนได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทางเบนได้นะครับนั่นก็คือมาทิสนะครับเพราะว่าตัวละครมาทิสเนี่ยมี skill สองนะครับที่สามารถต้านทาน ซี ซี ได้นะครับทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยกลัว ulti ปลาฉลามของเบนนะเวลาเจอเบนนะครับก็แค่เตรียม skill สองเอาไว้นะแล้วตัวละครเบนเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวละครที่พิวอะไรขนาดนั้นนะครับทำให้ตัวละครมาทิสเนี่ยสามารถเข้าถึงตัวเบนได้นะครับทำให้เวลาเบนเจอมาทิสเนี่ยอาจจะเข้าไปเล่นลึกมากไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปถึงระยะมาทิสเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนมาทิสเขาสวนกลับนะครับไหนจะเรื่อง damage อีกนะแล้วก็ถ้าโดนสวนรอบนึงเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะไหลต่อไปยังเพื่อนเราได้อีกนะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทางเบนได้นะครับนั่นก็คือฟาซ่านะที่ผมยกฟาซ่ามานะครับก็เพราะว่าตัวละครฟาซ่าเนี่ยมีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างไกลนะครับและยังสามารถเอาตัวรอดได้ด้วยนะด้วย skill ที่แปลงร่างเป็นนกนะครับทำให้เบนเนี่ยใช้ skill โดนได้ลำบากนะแล้วก็อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับว่าฟาซ่าเนี่ยมีระยะที่ดีนะซึ่งระยะ ulti ของเขานี่คืออย่างไกลนะแถมยังมี ซี ซี ด้วยนะครับฟาซ่าถือว่าเป็น mage ที่ค่อนข้างครบเลยนะเอาตัวรอดก็ดีนะครับ damage ก็แรงนะไหนจะมี ซี ซี อีกนะครับแล้วก็อย่างที่รู้นะครับว่าตัวละครเบนเนี่ยไม่ได้พิ้วนะซึ่งก็จะทำให้เบนเนี่ยเข้าถึงฟาซ่าได้ค่อนข้างลำบากนะครับอาจจะต้องรอฟาซ่าเขาใช้ skill ไปหมดแล้วนะถึงจะพอเข้าไปถึงตัวฟาซ่าได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางเบนได้นะแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทางเบนนะครับไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกนะเกราะโบราณเกราะสนธยาวายุพิภพแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้แก้ทางเบนนะครับผมไอเทมที่เอาไว้แก้ทางชิ้นแรกนะงาทะเลคลั่งโล่ผู้พิทักษ์คาถาแห่งเปลวไฟก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางเบนได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทางเบนนะครับเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปีแจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมตัวละครเบนเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่มี damage แรงนะโดยเฉพาะ skill หนึ่งของเขานะครับ late late game นะยิงชิ่งทีหนึ่งนี่เผลอๆนี่อาจจะเก็บ kill ได้เลยนะครับแล้วตัวละครเบนเนี่ยก็ยังมีคนเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าหายแบบหายไปเลยนะครับแล้วก็เวลาเล่นเบนเนี่ยก่อน creep จะเกิดนะครับเราสามารถเก็บ stack passive ก่อนได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าการที่เราเก็บ passive ไว้ก่อนเนี่ยมันก็สามารถช่วยให้เราฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นฟังโก้นะ เหมือนว่าฟังโก้เขาจะไม่ได้มานะครับไปยืนเลนช่วยเกนเจอร์นะ น่าจะช่วยเกนเจอร์เอาปูทองก่อนนะครับในช่วงต้นเกม ส่วนบาดังข้างล่างเจ็บ ป่าเขาเป็นลาเซลอตนะซึ่งป่าเขาเนี่ยจะพิ้วกว่าเราแน่นอนนะ ฉางเอ๋อก็เจ็บนะเลนกลาง ในช่วงที่เลเวลสี่เนี่ยเราก็ต้องคอยระวังฉางเอ๋อเขาขโมย buff เราด้วยนะครับมีสิทธิ์ที่เขาจะมาขโมย buff เราเนี่ยสูงถ้ามากับเพื่อนก็ต้องให้เพื่อนคอยดู buff ให้นะครับ
海が作り上げた。
และเหมือนลานจะมาจบเลนเดียวกับเรานะครับ อ้าวลานเขาใช้ฟาร์มเท่ากับว่าตอนนี้เขาไม่มีฟาร์มมาเอาเต่านะครับ ก็ถือว่าดีเราตัดฟาร์มเขาไปก่อน
お宝に向かって
ยังไงลานเขาก็เล่นยากนะครับ
確かに俺は不敗では。
เรายังได้นะทางเอ๋อจ่าย ulti แล้วเหมือนจะตามสุดซะด้วย ลัวอีมาครับ
こうだ。
แต่เลือดเราน้อยเกินไปนะกลับไปฟาร์มต่อดีกว่า แล้วเลนล่างเราเสียชู
バカな奴らだ。
ลาเซลอตอยู่กลางครับตอนนี้
戻ってきて。
撃たれたいのか？
津波よりも恐ろしい怒りを味わってみたいのか。
buff ยังอยู่นะครับ ตอนแรกนึกว่าลานเขาจะมาเอา buff ส้มนะ
俺を作り上げた。
สวยครับแล้วเลนบนเราได้เกียนเจอร์นะ ตอนนี้ยังไม่เห็นลานนะครับ
俺が見たものは
ลานอยู่เลนล่างนะกำลังตีกิ้งก่าเลย
海の闇は
ลาใช้ฟาร์มเหมือนกันครับ ตอนนี้เต่ายังไม่เกิดนะผมก็เลยกล้าใช้ฟาร์มนะครับ แต่ถ้าเต่าเกิดแล้วก็พยายามเก็บฟาร์มไว้นะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ฟาร์มไปแล้วเนี่ยการที่เราจะได้เต่าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยากนะถ้าอีกฝั่งเขายังมี spell ฟาร์มอยู่นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปเอา buff ม่วงอีกรอบหนึ่งนะแล้วค่อยกลับมาเต่านะครับ ไทเกียวเราเลือดไม่พอนะครับต้องกลับไปรีเลือด ส่วนชูลากไปไกลมาก ร้านเขายังไม่ตีบับม่วงส่วนเราก็เปิดเต่าเลยครับ น่าจะไม่มานะ แล้วบาดังเจ็บ เซลฟิก แล้วเราได้ช้างเอ๋อ ถือว่าโอเคนะครับได้ทั้งฟิกแล้วก็ช้างเอ๋อนะ บาดังไม่มีฟิกนะเลนล่าง เรียบร้อยบาดังกลับมาการป้อมครับก็เลยโดนนะ ส่วนลาเซลอตนี่ลำสนุกเลยฮะตีกับไทเกียว น่าจะโดนฉางอือเก็บหมดนะเลือดน้อยเกินครับ โอ้โดนดึงจบเลยถ้าโดนดึงนี่การันตีนะ และยังดีครับที่ฉางเอ๋อยังไม่ได้บัฟไปนะ เราเสียมอสโคบ เจนเจอร์เลนบนครับ ผมจะไม่ใช้สเปลฟาร์มนะเก็บไว้เอาเต่านะครับ บาดังเดินผ่าน เหมือนเขาจะมากันหมด ซึ่งถ้ามาหมดก็ต้องเข้าดีๆนิดนึงครับอาจจะต้องรอไทเกียวเปิด โอ้โหไม่ได้ ขอยาวครับ ผมไม่น่ารอดนะ เขาดักทางกลับแล้ว เรียบร้อยครับเต่าตัวนี้โดนเก็บสี่เหลือมอสโคบคนเดียว ตอนนี้รูปเกมถือว่าค่อนข้างแย่เลยนะครับ
味わってみたいのか。
และตรงกลางมีบวกอย่างนัว ไทเกียวไม่รอดครับ ตอนนี้ตรงบัฟม่วงนี่คือไม่ต้องไปแล้วนะเพราะว่าไม่น่าเหลือแล้วครับฟาร์มถ้าพี่ยังฟาร์มได้อยู่นะ
俺を作り上げた。
อยู่กลางกันเยอะนะครับ มีบาดังไปการป้อมนะครับ
Our turret has been destroyed.
แล้วชูโดนล้อมครับออกมาไม่ได้
宇宙よりも深いぞ。
อ้าวหลุดสอง ได้เกนเจอร์มา พังโก้เสียฟิกนะ ขอยาวครับ โอ้โหแล้วลานแดดอย่างไว เหมือนเราไปช่วยลาเลยเมื่อกี้ต้องขอโทษเพื่อนเลยนะ แล้วลาเขาเอาบัฟเราต่อ มีบาดังมาคุมทางเอ๋อไม่เล่นสุดนึกว่าจะเข้ามาหาชูสุดนะ
海は強者の狩り場だ。
ตอนนี้สเปลฟาร์มเราใกล้จะ cooldown เสร็จแล้วนะครับ อ้าวมอสโคปาโดน อย่างนี้น่าจะหมด ลานโดนตันครับไม่น่ารอดนะ แล้วเกนเจอร์โดนคนเดียวมาโดนหมดเลยครับ แล้วจังหวะเมื่อกี้ลานยังโดนมอสขบตันอีกนะ ไม่ได้เล่นต่อนะครับ เอาหลอดเลยครับป้อมกลางเขายังไม่ระเบิดนะครับ
恐ろしい怒りを味わってみたいのか。
คีบบนยังไม่มีใครทำนะครับเดี๋ยวผมต้องไปทำคีบบนนะ ดูเราทำคีบล่างให้แล้วนะครับ โอเคครับศัตรูอยู่ล่างซะส่วนใหญ่นะ ลานโผล่กลางเลนบนโล่งครับ เราตีป้อมไปเลยนะ เรื่องตีป้อมเราก็ถนัดนะครับ
You destroyed a turret. Killing spree.
และได้บาดางมาก่อน เยนเจอร์ไม่รอดครับ
Team destroyed a launch attack.
ต้องรอเวฟใหม่ และลานเขาผิวจัด
Unstoppable! Your team destroyed a turret.
เอาสามป้อมไปเลยครับ
Launch attack! You destroyed a turret.
แล้วจบเลยครับหลอดตัวเดียวดีที่เกมไม่ยื้อไปมากกว่านี้นะ แต่ต้องบอกเลยนะว่าตานี้ลานเขาอย่างพิ้วนะตอนแรกก็กะจะวางฉลามไว้ดักเขานะแต่กลัวว่าเขาจะพิ้วหลบได้นะครับก็เลยเก็บไว้ตีป้อมแทนนะ ตอนนี้ค่าเจ็ดนะครับตายสองแล้วก็ assist สี่นะ ทำ damage ไป สี่หมื่นสองพัน ตีป้อมไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน แทงไป สามหมื่นแปดพัน แล้วก็เข้าร่วม fight หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.